ค่ะมื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของลุงซาลาเปานะคะงวดที่ผ่านมาของคุณลุงเป็นแบบนี้นะคะ ให้วิ่ง7กับ3ล่าง ผลปรากฏว่าเลขข้างบนออก63ข้างล่างออก07นะคะ สำหรับงวดนี้คุณลุงซาลาเปาให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วให้เน้นล่างคือเก่านะคะ มีแต่เลข2ตัวล้วนๆนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนนทิยา
โทรหลายสายแล้วลุงไปไหนมา
อ๋อ ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
ทำไมลุงไม่รับโทรศัพท์
อ๋อ โทรศัพท์ชาร์จไว้อยู่ห่างตัวเลยไม่ได้ยิน
อ๋อ งวดที่แล้วคุณลุงถูกไหมคะ
แต่วิ่ง
ลุงถูกไหมงวดที่แล้ว
เล็กวิ่งอ่ะประกบคู่ไม่เข้าสามขึ้นบนนะ
เลขวิ่ง อ๋อ3ขึ้นบน
เข้าบนล่างก็จะเลขวิ่ง
เข้าแต่ได้วิ่ง อ๋อลุงได้วิ่งเอาเนาะ
ลุงวิ่งไว้แล้วเพราะก็ไม่เจ็บตัวหรอก <laughs> มีกำไรนิดหน่อย ได้เลขวิ่งอ่ะ งวดนี้โอ้โห งวดนี้ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่ามีสูตรอยู่5สูตรแล้วมันไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ5สูตรมันไปคนละตัวเลย
อ้าว
5สูตรตัวเลย
แล้วตกลงให้วิ่งตัวไหนลูก มันเป็นล่างอย่างเดียวเหมือนเดิมไหมคะ
อย่างเดียวล่างเหมือนเดิมนะบน
ล่าง
ไม่เข้า ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
มั่นใจเข้า วันนี้นะวันนี้วิ่งล่าง4วิ่งเลข4ตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวคือ4
4จับคู่
เดี๋ยวนะคะ
94
เดี๋ยวคุณลุงใจเย็นๆ
ฮะ
วิ่งล่าง
อ๋อโอเค
94
วิ่งล่าง4
94แล้วมีอะไรอีกคะลุง
จับคู่94
94
64
64
44
44
14
14
04
04
5คู่กลับตัวด้วยนะไปกลับเหมือนเดิมนะ
ไปกลับ แต่มันเป็นล่างเนาะ
เป็นล่างใช่วันนี้วาง เลขวิ่งไว้ไปที่หลักหน่วยนะข้างหลังแต่ว่ากลับตัวด้วย
94 64 44 14 04ลุงเน้นตัวไหนคะ
มันเน้น64กับ44ครับ
เน้น64กับ44
ครับ เดี๋ยวพอใกล้วันแล้วก็ ของสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะเน้น
ค่ะ
วันนี้เอานี้ไปก่อน
สรุปว่าแนวทาง
เห็น FC ก็บอกว่า
FC รอเยอะมาก สรุปว่าแนวทางของลุงซาลาเปางวดวันที่1มีนาคม2569ล่างอย่างเดียวให้วิ่ง4เลขวิ่งมาตัวเดียวหางเดียวคือ4จับคู่94 64 44 14 04เน้นที่64กับ44ทั้งหมดทั้งมวล ไปกับล่าง อย่างเดียว
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้ว ใกล้ๆวันเดือนนี้มีแค่28วันใกล้ๆวันคุณลุงถึงจะให้โค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ขายของไหมคะคุณลุงวันนี้ขายของไหม
โอเคครับ ขายของครับหมดครับวันนี้หมด
คนใจดีเนาะขายอะไรก็ขายดีขายหมดทุกวันนะ ขอให้ลุงขายดีๆนะคะงวดนี้มั่นใจไหมงวดนี้มั่นใจไหม
ครับ เรื่องนี้เหรอ
ค่ะ
50 50ไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่ามัน ห้าสูตรมันได้มา อย่างละตัวละตัวมันไม่ซ้ำกันน่ะถ้ามันซ้ำกันเนี่ยเรามั่นใจว่าวิ่งเข้าแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มันห้าสูตรมันได้ สูตรละตัวละตัวแต่ว่าเรามีสูตรวิ่งตัวหลักอยู่ไง
ค่ะ
ว่าถ้าสูตรนี้ได้ตัวนี้คือวิ่ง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 สูตรนี้วิ่งอย่างเดียว มาแน่นอน
ค่ะขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของลุงซาลาเปานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเจนสัมภาษณ์และว่านนทิยากับลุงซาลาเปานะคะแนวทางของลุงกับมีเขามีรุดนะคะและจากให้เปรียบเทียบกับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาให้7กับ3มันกอด มา3อยู่บน3อยู่บน7อยู่ล่างออก07ออก63บนนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ตามนี้เลยเป็นล่างอย่างเดียวให้วิ่ง4ตัวเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปกับ ล่างอย่างเดียวนะคะแนวทางของลุงซาลาเปานะคะพี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้ชอบก็ค่อยจัดนะคะบ่ชอบก็เบิ่งเป็นการบันเทิงเบิ่งเป็นสถิตินะคะนนทิยากะทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้ FC สวัสดีแนวทางของลุงซาลาเปานะคะ ลูกเต็มต้นเลยมะละกอดกครับ มีอยู่บ้านกับมี
มันล่มเห็นบ่
หลังบ้านมีแต่ต้นมะกอเบิ่งพี่น้อง
เอาไม้ค้ำไว้เห็นบ่มันหักล้ม